ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับปลาอีกแล้วนะคะ กับ Pla Is Fish นะคะ วันนี้ ปลาพอดีว่าถึงกำหนดที่จะต้องย้ายต้นอ่อน ต้นกล้าของ แคคตัสนะคะ เจ้าตัวนี้มีชื่อว่า แคคตัสแอสโตไฟตัมค่ะ ค่ะก่อนอื่นป้า ฝากกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามให้ปาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ค่ะก็มาเริ่มกันเลยค่ะ นี่ก็คือต้นที่ ปลาเพาะจากเมล็ดนะคะ นี่ก็คือแอตโตไฟตัมเพาะไว้ตั้งแต่วันที่ 4 มกราคม ต้นปีนี้นะคะ แล้ว ปามองว่าเขาถึงเวลาที่ควรที่จะ โยกย้ายเปลี่ยนกระถางค่ะ ก็เลย <coughs> มานั่งเปลี่ยนกระถาง ซึ่ง จริงๆแล้วเปลี่ยนเสร็จไปแล้ว1ถาดนะคะ นี่ค่ะ เอามานั่งเรียงแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เอามานั่งเรียงแบบนี้ให้เป็นระเบียบ เนี่ย นี่นะคะ ก็ ใช้เวลานิดนึง เพราะว่าต้นเขายังเล็กมากอยู่เลยค่ะ เนี่ยค่ะ สีอาจจะเพี้ยนนิดนึงนะคะ เพราะว่าแสงด้วยอะไรด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวก็มาดูวิธีกันเลยค่ะ เริ่มจาก ต้นที่เราเพาะเมล็ดเอาไว้ใช่ไหมคะ เราก็ค่อยๆค่อยๆนะคะ เห็นไหม เนี่ยค่อยๆค่อยๆ เพราะว่าช่วงนี้รากเขายังไม่ได้เยอะมากมายอะไร ก็ค่อยๆค่อยๆแซะ แล้วก็เอาออกมารากเขาจะได้ไม่ช้ำค่ะ เนี่ยค่ะ อย่างนี้เนาะ แล้วก็ นี่ก็คือดินปลูกแคคตัสทั่วไปนะคะ ที่เตรียมไว้ ก็ เอาอะไรนำทางให้มันเป็นรูหน่อยค่ะ แล้วก็วางลงไป นะคะ แล้วก็ จับให้ตั้ง มาใกล้ๆ มันเล็กมากเลยนะคะ แล้วมันปาใช้กล้องมือถือมันอาจจะไม่ค่อยซูมสักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็พอเห็นเนาะ ประมาณนี้ค่ะเนี่ยทำเงี้ยไม่ยากนะคะ เพียงแต่ว่าต้องใจเย็น ต้องใจเย็นเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวก็ทำต่อให้สด เอ้ยขอโทษค่ะ <laughs> ทำต่อให้เสร็จนะคะ ก็กระถางนี้กระถาง2นิ้วใช่ไหมเดี๋ยวปาก็จะใส่แค่4ต้นพอ เพราะว่าเดี๋ยวเขาโตแล้วเดี๋ยวเบียดกันจนเกินไป ค่ะก็ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะประคองด้วยหินภูเขาไฟ เล็กๆบางๆก็พอไม่ให้ต้นเขาเอ็นนะคะ เสร็จแล้วเราก็มานั่งจัดระเบียบนะคะให้เขา ตั้งลำต้นตั้งตรงดี ค่ะก็ประมาณนี้ก็พอแล้วนะคะแล้วก็ <coughs> สำหรับปลาจะลดน้ำที่ผสม ยากันราไปด้วยเลยนะคะแล้วก็ ช่วงแรกเนี่ยเอาวางไว้ที่ร่มก่อนหรือว่า ชั้นใต้ในโรงเรือนนะคะจะมีชั้นข้างล่างค่ะวางชั้นข้างล่างก่อนหลบแดดไปก่อนนั่นแหละค่ะ แล้ว สักอาทิตย์หนึ่งค่อยๆแล้วก็สักอาทิตย์หนึ่งผ่านไปนะคะค่อยๆเทรนแดดนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็วิธีการ แยกพอต เขาเรียก แยกพอตจาก ต้นที่เพาะเมล็ด จากที่เพาะเมล็ดมาค่ะนี่คือจากตั้งแต่เพาะเมล็ดนะคะพอต้นโตก็จับแยกขึ้นมา จับเอามาแยกพอตเขา ค่ะจับปลูกลงปลูกใหม่นั่นแหละค่ะ ค่อยๆไปทีละขั้นนะคะแคคตัสนี่ต้องใจเย็นจริงๆเลย นี่ค่ะ ไอ้ที่เป็นจุดขาวๆนี่คือไม่ได้เป็นโรคนะคะเป็นสายพันธุ์ของเขา เป็นแอตโตไฟตัมเมล็ดที่เอามาเพาะนี่ก็คือเป็นเมล็ด ซูเปอร์ V Mix นะคะมีซูเปอร์คาบุโตะมี V Mix ปนๆกันมาค่ะ ดังนั้นลูกที่ออกมามันก็จะมีคละกันไป อาจจะได้เป็น V อาจจะได้เป็นแค่ซูเปอร์นะคะ ก็ การเพาะเมล็ดก็มีความเสี่ยงค่ะอาจจะได้แบบพ่อแบบแม่หรืออาจจะไปได้รุ่นปู่ย่าตายายอย่างนั้นนะคะเป็นลักษณะทางพันธุกรรมไปค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปการแยกพอตแอตโตไฟตัม ไว้เพียงเท่านี้นะคะค่ะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยค่ะวันนี้ก็ลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ